สำหรับประกันชุดนี้เนี่ยนะคะผู้ทำได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุจนถึงขั้นต้องตัดนิ้วทิ้งเนี่ยนะคะ ขาดหนึ่งนิ้วห้านิ้วสิบนิ้วนี่เสียขาขาขาดเสียมือนี่นะคะเนี่ยค่ะเราก็จะมีการแบ่งเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นอีก อ๋อแบบว้าย
พี่พิงค์ แล้วก็ผมนะครับ แล้วก็ทางบริษัทก็รู้สึกว่าเออเราสนุกกับการทำ Before Valentine หนังที่ว่าด้วยความรักวันวาเลนไทน์ก็เลยมานั่งคุยกันนะครับ ก็โยนกันไปโยนกันมาโยนวิธีคิดไปมาจน ได้คอนเซปต์หนังวาเลนไทน์ครั้งนี้ว่าจะเป็นคำว่า My Valentine แทน Before Valentine
ความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ก็เหงาจะไม่มีเขาก็
ทีนี้เราบอกอ่ะถ้าเราจะเล่าหนังรักอีกเรื่องหนึ่งจะยังไงดีจะตรงกลางต่อดีไหมหรือเป็นช่วงที่เลิกกันแล้วหรืออะไรดีอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่บอกว่าถ้าเราจะเอาอารมณ์ขันเนี่ยลองเป็นช่วงที่พบกันไหม
ละครก็ดูมันทุกตอนเกลียดคนใจร้อนแต่ชอบมวยเกลียดคนรวยนักชอบ แต่เมื่อคืนเพิ่งฝันว่าถูกหวยเกลียดใครจะได้เจอมันทุกวันเกลียดคน
ก็นั่งคุยไปเรื่อยๆครับจนถกกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอผู้ชายสามคนสามแบบเล่าให้ทางไฟตาฟังครับทางไฟก็เลยชวนทำพี่มันทำหนังรักกันต่อไหมก็เลยเกิดเป็น My Valentine เงี้ยครับ
เพราะหัวใจมันคล้าย
สำหรับในเรื่องนี้นะคะมินก็รับบทเป็นไมค์นะคะ ซึ่งไมค์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่มี character ก้องก้องโกโก้หน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นผู้หญิงที่ไม่แอ๊บคือเต็มที่กับความรู้สึกกับกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่เป็นหมวยนะคะที่เลือกได้ก็เลยมีผู้ชายมาจีบถึงสามคน
รับบทเป็น หนุ่มนักธุรกิจนะครับ ชื่อว่ามิก คุณมิกในเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในวัยที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ หมดทุกด้านละ เรียกว่ามั่นคงมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจมากมายหลายกิจการเป็นประธานมูลนิธิเพื่อการกุศลเพื่อสังคมเยอะแยะนะครับ แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่เขาทำงานมาจนกระทั่งเอ่อเข้าวัยผู้ใหญ่เนี่ยเขาละเลยสิ่งที่เรียกว่าความรักมาตลอด
รับบทเป็นอาร์ตครับ อาร์ตนี่ก็เป็นผู้ชายแบบผิดหวังในความรักนะครับ มีประสบการณ์ความรักที่ไม่ค่อยดีนัก ก็เลยกลายเป็นคนกวนๆนะฮะซ่าๆคือทำอะไรก็แบบกวนๆ
เฮ้ย เฮ้ยใจขาดเลยอะไม่ต้องรุนแรงขนาดนี้เลย
ก็นายทำน้องบายกันก่อนแพ้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยซื้อใช้
รับเป็นก้องครับ ก็ character ก็จะเป็นคนขี้อายนะฮะ ซึ่งก็ จะค่อนข้างแตกต่างจากความจริง เพราะว่าผมไม่ค่อยอายเท่าไหร่ แต่ก็ก็มีส่วนคล้ายในในตัวของผมเหมือนกันนะเจ้าก้องเนี่ย เพราะว่าเป็นคนที่ ชอบเรื่องความรักอ่ะผมส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบเรื่องความรักอะไรเงี้ยครับ
เปอร์ดูเป็นคนเงียบๆแต่ในความเงียบของเขาผมว่ามันมีเสน่ห์ซึ่งแล้วเวลาเขาปล่อยมุกมาครั้งหนึ่งไอ้คนเงียบเวลามันปล่อยมุกมัน ส่วนใหญ่มุกมันจะทำงานอะ
ต้องผิดต้องเรียกว่าผิดจากตัวจริงเหมือนกันเพราะว่าเจอห้องแรกเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคุณหนูมากนะครับเขาดูเป็นแบบโอ้แบบ เนียบอะในขณะที่ก้องเป็นคนถ่อมตัวแล้วก็สมถะไม่มีปากมีเสียงไม่อะไรอะยอมผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่เปิดเนี่ยดูเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้ทันคนอะเป็นคนรู้ทันคนแล้วก็อยู่อยู่อย่างเขาเรียกว่า คุณหนูหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเอ๊ะ เปิดนี่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
ใครสักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้าใจ
แล้วปรากฏว่าพอเปิดแค่แค่วันมา casting แค่วันมามาแสดงอะไรรู้สึกว่าเออโอเคเขาเล่นได้ได้น่าเชื่อผิดจากตัวเขาเยอะมาก
เกลียดการพนันแต่ก็เคยเป็นเจ้ามือรำคาญมือถือแต่ฉันก็มีเกลียดชังความอ้วนใครๆก็รู้แต่ยังสั่งขาหมูกินอยู่ดีเกลียดการ
ที่เป็นหนุ่มใหญ่ที่บางสาวบางคนก็อาจจะชอบก็ได้อาจจะต้องการผู้ชายที่ให้คำปรึกษาได้อะไรมีพูดจาเป็นหลักเป็นการหรืออะไรเงี้ยนะครับตอนที่ยังเขียนบทอยู่ยังไม่มียังไม่มีนักแสดงให้ให้คิดถึงเรื่องอะไรเนี่ยผมคิดถึงยากมากคิดถึงยากจนมีความรู้สึกว่าเกือบจะถอดใจว่าเฮ้ยแก้บทเอาไหมแก้บทเพื่อให้คิดได้ง่ายขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยนะฮะแล้วไปมาบอกว่าทาง line producer เขาไปดูคอนเสิร์ตมาเห็นพี่จิ๊บ ก็เลยบอกว่าเสนอชื่อพี่จิ๊บมาแล้วผมบอกว่าโอ้โหเป็นข่าวดีประจำวันนั้นเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
ที่รออยู่คือใคร
พี่จิ๊บผมไม่ได้เห็นเขา ในในจอภาพยนตร์มานานมากรู้สึกเรื่องสุดท้ายของเขาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผู้ชายที่อายุขนาดนี้แล้วยังมีเสน่ห์อยู่แล้วก็ยังสามารถ มาจีบเด็กอายุอ่ายี่สิบกว่าๆโดยไม่ดูเป็นหัวงูอย่างเงี้ยผมว่าเออมันก็หายากอย่างเงี้ยครับ
ผมรู้สึกพี่จิ๊บหล่อมากอ่ะจนผมช่างภาพคนชื่อพี่เม้งครับทุกคนมองหน้ากันหมดเลยพี่จิ๊บหล่อมากอายุสี่สิบห้าโดยประมาณแล้วยังหล่ออีกอ่ะอันนี้หล่อทะลุกล้องอ่ะผมแบบว่าคนอะไรอายุเท่านี้หล่อมากจนพวกเรานึกว่าเราเป็นเกย์กันอ่ะ
กรีกก็เราก็มองหาคนที่มีเสน่ห์ในการพูดปากร้ายแต่ว่าใจรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
กิจจะมีอย่างนี้ครับเวลาเขากล้องเขาจะมองมองมองที่เลนส์กล้องครับเขาจะ ทุกครั้งครับกิจเขาจะเป็นห่วงเป็นใยแล้วเขาจะรู้ว่ามุมมุมหล่อมุมไหนเขาจะเป็นหันของเขาผมว่ากฤษก็คือเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วคือปาก ปากปากจัดยังไงก็อย่างนั้นในหนังครับ ผมเลยบอกให้กฤษเป็นตัวเองเลยแล้วคนจะรู้ว่าเออ เป็นเสน่ห์ของเขาอ่ะ
แต่ก็เหงาจะไม่มีเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังไม่พอ
กฤษเนี่ยก็เป็นบุคลิกตามที่เขาเป็นอยู่แล้วล่ะผมก็เชื่อว่าอะไรเงี้ยนะครับทีนี้ส่วนที่ต้องเพิ่มเข้าไปคือความห่ามก็มากกว่ากฤษคงภาพพจน์คงดูคงไม่ใช่คนห่ามเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นคนพูดจาตรงเกินไปหรืออะไรเงี้ยนั้นอันนั้นบุคลิกที่เพิ่มเข้าไปในหนังคือต้องห่ามในหนังจะดูห่ามทำอะไรที่คนปกติเขาไม่ทำกันอะไรเงี้ยครับ
เกลียดการพนันแต่ก็เคยเป็นเจ้ามือรำคาญมือถือแต่ฉันก็มีเกลียดจังความอ้วนใครๆก็รู้แต่ยังสั่งขาหมูกินอยู่
นางเอกเราวางไว้แล้วนั่งคุยกับผู้กำกับนั่งคุยประชุมกันเลยครับนางเอกเราต้องหนึ่ง ไม่สวยผมใช้คำว่าไม่สวยนะครับแต่มีเสน่ห์นะดูน่ารักข้อสองถ้าสวยผู้ชายคงมาจีบเต็มแล้วอ่ะฉะนั้นนางเอกควรจะต้องแบบ ผมต้องเป็นตัวแทนผู้หญิงทั่วไปที่ง่ายๆธรรมดาก็เลือกกันนานมากครับจะมาลงตัวที่ มินทิตาครับ
ใครๆเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคนยังคอยจะหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำ
ผมเชื่อว่าต้องเป็นพื้นฐานจากชีวิตจริงเขาอะฮะไม่ใช่ความสามารถในการแสดงแน่ๆ ผมว่าต้องใกล้เคียงชีวิตตัวจริงของเขาระดับหนึ่งเลยอะคงเป็นเหตุผลที่เราเลือกเขาด้วยละมั้ง
เจ็บไม่จำทั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร โอ้
น้องมิ้นก็หายห่วงครับ ตอนแรกเราก็ เจอกันวันแรกๆเขาก็เออดูเป็นคนสดใสนะครับ พอทำงานมาด้วยกันสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเขาไม่ได้สดใสอย่างเดียวเขาบ้าด้วย คือเป็นคนเพี้ยนให้ทำอะไรทำได้ ทุกอย่างไม่ห่วงสวย ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ที่รุนแรงของเขาซึ่งพวกเราชอบอย่างเงี้ยครับ
ไม่เข้าใจ
บรายอะน้องบรายไม่ใช่บราย ไล่กันดั้มเนี่ย ชื่อกับคอนดอม
น่ารักนะครับน้องมิ้นเป็นคนมีเสน่ห์นะฮะสดใสอ่ะผมผมผมชอบเขานะผมว่าเขาแบบเป็นคนแบบสดใส inner เขาเขาดีแล้วก็เขาเป็นคนแสดงได้ดีมากนะครับผมว่าเลิกร้องเพลงกับน้องมิ้นมาแสดงดีกว่า
จะหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำทั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่
สำหรับนางเอกของเรื่องนะฮะ ถ้าเกิดมองดูภายนอกเนี่ยอาจจะมองว่ามายเป็นเหมือนสาวหมวยธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับตัวก้องเองนะ ก้องหลังจากที่ได้สัมผัสกับมายในเรื่องเนี่ย เปอร์เนี่ยเข้าใจก้องเลยว่าทำไมก้องถึงหลงรักมายได้แค่ ทั้งทั้งที่มายเป็นแค่สาวหมวยธรรมดา
ทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร
เพราะว่าพอได้พูดคุยกับมายแล้วเนี่ย มิ้นท์เนี่ยเขาเล่นเป็นมายทำให้มายดูมีเสน่ห์ในในรูปแบบทุกๆครั้งที่มีการตอบโต้ปฏิกิริยาในการสื่อสารกันนะครับ ก้องจะรู้สึกเพิ่มทุกๆครั้งเลยที่พูดคุยกับมายอ่ะรู้สึกแบบโอ้โห ฉันรักผู้หญิงคนนี้จังฉันรักจังแบบใช่เลยเนี่ยแหละฉันต้องกลับมาหาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกที่แบบว่า ดึงดูดนะครับ
ผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนของพี่เมาภูวิทย์นะครับมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆดูพี่เมาเล่นเนี่ยก็โอ้โหแหมเท่นะฮะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นกับลูกสาวของพี่เมานะครับก็ถือว่าเป็น สายสัมพันธ์ทาง คนรักงานบันเทิงซึ่งต่อเนื่องกันมานะครับแล้วก็ใน ส่วนของน้องมิ้นเองเนี่ยมีส่วนซึ่ง เราคุยกันได้ค่อนข้างจะต่อกันติดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือความเป็นคนดนตรีเหมือนกัน คนรักเสียงเพลงเหมือนกันนะครับเจอกันวันแรกก็นั่งต่อเพลงกันละนะครับเป็นเพลงแจ๊สเพลงสากลอะไรสนุกสนานคือไม่รู้สึกว่ามีช่องว่างอะไรเลยแล้วคุณ คุณมิ้นเองเนี่ยเวลาที่ ผู้กำกับสั่งให้เล่นอะไรเนี่ยนะครับตามบทของมายในเรื่องเนี่ยพูดปุ๊บมาปั๊บเลย นะครับคือไม่ต้องสาธยายกันมากความไม่ต้องอะไรแล้วก็เป็น นักแสดงที่มีความอดทนแล้วก็มีวินัยในตัวเองสูงมากคือ ถ่ายกันข้ามวันข้ามคืนเนี่ยไม่มี วี่แววที่จะแบบเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าให้เห็นนะครับตั้งใจทำงานเกินร้อยอันนี้เป็นความประทับใจนะครับที่มีให้กับนางเอกของเรื่องคือคุณมิ้นครับ